ดูไว้นะครับ
ดูไว้สองอย่าง100
ดูนะครับของแพงทั้งโคตร
รัฐบาล รัฐบาลดูไว้
น้ำมันลดหรือยัง
ยัง
ออกไป
นี่ดูไว้
ออกไปไอ้เหี้ย
นี่ ชาวบ้านนะนี่ บอกฝากถึงเศรษฐานี่เศรษฐาดูไว้แกงเนี่ย2 ถุงร้อยแล้วแกง นะ ชาวบ้านก็ไปซื้อกับข้าวมาแล้วก็ ยื่นให้นักข่าวนะ ดูไว้เศรษฐาแกง2 ถุงร้อยยุคเศรษฐาเนี่ยทำไมมันแพงอย่างนี้ นะ โอ้โห นะครับ แพงทุกอย่างนะแพงทุกอย่างนะ แต่ก่อน ถุงข้าวพวกแกงถุงเนี่ยมันก็ไม่ถึงหรอกมั้งนะมันก็ประมาณ35 บาทอะไรอย่างงี้ป่ะ35 บาท40 บาทเต็มที่ พอเดี๋ยวนี้ แก๊สแพงครับ แก๊สแพงน้ำมันก็แพง ของทุกอย่างก็เลยขึ้นไง มันจะมาขาย30-40 บาทอยู่ไม่ได้หรอกตอนนี้ นะครับแต่ถามว่ามีไหมร้านที่30-40 บาทมีอยู่แต่ว่าเขา ปริมาณลดลง นะฮะ ถ้าใครอยากกินอาหารถูกแนะนำให้ไปกินในโรงเรียนนะนี่แอดมินไปโรงเรียนไปส่งลูกตอนเช้า แอดมินก็ไปซื้อข้าวกล่องในโรงเรียนน่ะ30 บาทยังมีอยู่ <laughs> เพราะอะไรเพราะเขาขายในโรงเรียน ก็เลยต้องขายถูก ขายแพงไม่ได้ นะครับ แต่ว่าคุณภาพก็ ย่อมเยาวลงมาหน่อยนะมันก็ไม่ได้เยอะเหมือน ร้านข้างนอกหรอกนะครับร้านข้างนอกเนี่ย40 บาท50 บาทนี่ ซื้อไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ อย่างเดียวเดี๋ยวนี้ข้าวแกงเดี๋ยวนี้อย่างเดียวนะ50 บาท ข้าวราดแกงนะอย่างเดียวนะในห้างนะ50 บาท2 อย่างเท่าไหร่2 อย่าง60 3 อย่างเท่าไหร่70เพิ่มไข่80 <laughs> นะครับกินข้าวมื้อหนึ่งโอ้โห เรียกว่าพนักงานนะเงินเดือนนี่คิดแล้วคิดอีกเนี่ยกูจะกินข้าวกี่อย่างดีนะ กูจะกินข้าวราดกี่อย่างข้าวเราข้าวราด2 อย่างก็60 3 อย่างก็70โอ้เพิ่มไข่อีกเป็น80โอ้โหหมดเป็นร้อยเลยเฉพาะมื้อเดียวมื้อเที่ยง เอ๊ะแล้วมื้อเย็นกูจะกินอะไรนะ 80 บาทนะท่านผู้ชม เผลอๆบางที่90 บาทด้วยซ้ำนะ เนี่ยพนักงานออฟฟิศเนี่ยนะครับเงินเดือนเขาก็น้อยเงินเดือน 15,000 16,000นะเต็มที่ 20,000นะ โอ้ 20,000ก็ใช่ว่าจะมีใช้นะ 20,000นี่ก็ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอีกนะครับภาระเยอะอีก ค่าเทอมลูกค่าอะไรอีกเยอะแยะ นะครับจ่ายรายจ่ายเยอะช่วงนี้ นะ ก็ทนกันไปครับทนกันไป อีก4 ปี <laughs> โอ้ยสะอึกกินน้ำก่อน นะอีก4 ปี นะครับ ทนกันไปก่อนนะ โอ้ย ทนกินข้าวแพงๆกันไปก่อนนะ ถ้าใครอยากประหยัดก็แนะนำให้ อะไรอะ แต่ทำกับข้าวกินเองก็แพงเหมือนกันนะ ทำกินข้าวกินเองก็เผลอๆจะแพงกว่าซื้อเขาอีกนะ นะครับพอซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อหมูนะซื้อหมู50ซื้อไก่ซื้อผัก ต่างๆซื้อไข่อย่างเงี้ยนะเห็นว่าหมดเยอะกว่านี้ <laughs> นะโอ้ยนะครับปวดหัวปวดกระบาลนะเอาเศรษฐามาฟังชาวบ้านหน่อยแล้ว นะฮะมาฟังชาวบ้านเขาหน่อยว่า ชาวบ้านเขาเป็นยังไงตอนนี้นะครับ เขาบ่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้ นะฮะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ